ลืมกดไลค์ กดติดตาม Ghost Pantip จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่องมีคนตาม สวัสดีค่ะ เรามีเรื่องแปลกๆจะเล่าให้ฟังค่ะ คือวันที่ 23 พฤษภาคม เราไปหอรุ่นพี่มาค่ะ ไปนั่งเล่นเกม นั่งกินนั้นนี้กัน แล้วเราจะไปเที่ยวกันต่อค่ะ เลยได้ไปรับเพื่อนซึ่งอยู่ไกลมากจากในเมือง พอมาถึงหอเราก็มานั่งรอฝนหยุด ตอนนั้นฝนตกหนักเลย ไม่ได้ไปไหนกัน รอจนถึงตี 2ฝนก็ยังไม่หยุดตก แต่ไม่ได้ตกหนักกว่าเดิม เพื่อนเราก็เลยบอกให้ไปส่งหน่อย ตอนนั้นดึกมากแล้ว เราก็ไม่กล้าไปคนเดียวหรอกค่ะ แต่เพื่อนเราคนอื่นเขาก็นอนกัน เลยต้องไปส่งคนเดียว แล้วเราก็เลยกลับบ้านตัวเอง ตอนนั้นตี 3:30ได้ค่ะ ตอนแรกฝนหยุดตก แล้วทีนี้ฝนตกแรงมากๆ เราเลยใส่เสื้อกันฝน แล้วกำลังขับรถกลับ ทางบ้านเราน่ากลัวมากค่ะ มันเปลี่ยวมาก เราก็เลยร้องเพลงมาสักท่อนหนึ่งเพื่อไม่ให้กลัว แล้วทีนี้เราก็มองทาง ปกติไฟมันส่องลงมาพอดี เราเห็นเหมือนมีคนซ้อนท้ายมาด้วย เราเลยทองกระจก ก็ไม่มีใครนะ ทีนี้เลยมองขึ้นมาถนน แล้วรถส่าย ลื่น ล้ม เราก็ตกใจขวัญหายมากๆ เลยค่อยๆ กลับบ้านแบบใจแข็ง พอถึงบ้าน แม่ก็ยังไม่นอน ถึงตอนกำลังจะตี 4เราก็ถามทำไมไม่นอน แม่ก็บอกก็รออยู่นี่ไง แม่เลยถามทำไมรถยางแบน เราก็บอกไม่รู้เหมือนกัน ก็ขึ้นไปนอนปกติ ไม่ได้เล่าให้แม่ฟังว่ารถล้ม กลัวว่าแม่จะเป็นห่วง วันต่อมาเราก็ออกไปหาเพื่อนเหมือนเดิม ชอบเที่ยวกลางคืน แต่รอบนี้เราก็กลับมากับเพื่อนนะคะ พอมาถึงบ้าน เราก็ฟัง The Ghost ปกติ ตอนนั้นตี 4แล้วเพื่อนก็หลับก่อนเรา เราเล่นเกมอยู่ ดีๆ ก็ได้ยินเสียงแว่วๆ แบบ เฮ้อแหบๆ ค่ะ แล้วเราก็ชอบฝันร้ายเจอผี แต่เราก็ไม่ได้เล่าอะไร หรือพูดอะไร แล้วก็ไม่ได้คิดอะไร กลัวว่าจะคิดไปเอง เพ้อเจ้อ พอวันที่ 3 วันที่ 25 เราก็กลับบ้านมาคนเดียวเวลาเดิม ก็ไม่เจออะไร เราก็นอน ตื่นมา4 โมงเย็นแม่เรียกลงมากินข้าว เราก็ลงไปกินข้าว แม่ก็ถามว่าอยู่กับใคร เราก็บอกอยู่คนเดียว แม่ก็บอกอ้าว ไหนบอกเพื่อนมาหา นึกว่านอนกับบี เพื่อนที่นอนกับเราบ่อยๆ เราก็ฮะ ใครมาหาอะ เมื่อคืนกลับบ้านมาคนเดียวนะ แม่บอกว่าเขาหอบเสื้อผ้ามา เข้าหลังบ้านไม่ได้ เลยมาเข้าหน้าบ้าน เขาบอกว่ามาหาเพื่อน เราก็ถามว่าเขาผมยาวไหม แม่บอกเขาผมยาว เราก็เงียบเพราะบีเพื่อนเราผมสั้นนะคะ พอกินข้าวอะไรเสร็จ เราก็เล่าเรื่องที่เจอให้แม่ฟังด้วยค่ะ แม่เลยให้พระมาใส่ แต่คืนนั้นเรานอนไม่หลับเลยค่ะ เวลาเราหลับตาลง เหมือนมีคนจ้องตลอดเวลา เรากลัวมาก เลยคลุมโปง แต่พอคลุมโปงอะค่ะ เก้าอี้ที่นั่งทำงานของเราเป็นแบบเลื่อนนะคะ มันดังตลอดทั้งคืนเลยค่ะ เราเลยไม่ไหวและ บอกให้พ่อมารับในห้อง จะไปนอนด้วย แต่พอนอนกับพ่อเราก็แบบสบายใจแหละ แต่อยากเล่นเกมไง เลยกลับมานอนห้องตัวเอง ทั้งคืนนั้นเรานอนไม่ได้เลยค่ะ เลยโทรหาคนคุย ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว รอให้ถึงฟ้าสว่างทั้งคืนถึงจะนอนได้ ต่อ วันที่สองเราก็ได้ยินเสียงคนเดินลงบันไดทั้งคืน ปลอ ห้องของเราเนี่ยมันตรงกับบันไดทางขึ้นมา เดินขึ้นบันไดมาก็เป็นห้องเราเลย เราเลยได้ยินเสียงคนเดิน แต่เราก็พยายามคิดว่าอาจจะเป็นคนในบ้านก็ได้ เหมือนเดิมค่ะ เรารอให้ฟ้าสว่างถึงจะนอน แล้วเช้าวันใหม่ เราตื่นมาก็เป็นไข้เลยค่ะ กินข้าวแล้วก็จะอ้วก อาจจะไม่ได้เกี่ยวกันนะ แต่ช่วงนั้นเราปวดหัวแบบตุ๊บๆเลยค่ะ เราเลยบอกแม่ว่าไม่ไหวแล้วนะ อยากไปทำบุญ ตั้งแต่โตมานะคะ เราไม่เคยได้ทำบุญอีกเลยค่ะ เราติดแสงสีเสียง ไม่มีเวลาเข้าวัดทำบุญ แม่เลยพาไปอาบน้ำมนต์จำได้ว่าตอนนั้นจะอ้วกมาก ปวดหัวแรงสุดๆ แต่พอได้อาบก็เหมือนหายไปหมด เราไม่เป็นไข้แล้ว ไม่ปวดหัว ไม่จะอ้วก แล้วเราก็รู้สึกสบายใจมากๆหลังจากนั้น หลวงปู่เลยให้พระมา จากที่แต่ก่อนห้องเราไม่เคยมีพระเลย จนตอนนี้มีพระเยอะเลยค่ะ